สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเพ่ยๆมาเที่ยววัดมหาธาตุค่ะที่จังหวัดอยุธยานะคะ แล้วที่นี่นะคะมีแบบหลักๆที่ทุกคนมาแล้วต้องไปอะค่ะ คือเศียรพระที่อยู่ติดอยู่ที่ต้นไม้นะคะ ตอนนี้เพ่ยๆกับพีมนะคะ จะไปหาเศียรพระกัน Let's go อากาศวันนี้นะคะก็ไม่ได้ร้อนมาก ก็อากาศเย็นสบาย เพราะวันนี้นะคะฝนตกบ่อยมากเลยฝนตกหนักมาก นี่ชุ่มเลย ก็วันนี้รายงานสภาพอากาศวันนี้นะครับ อากาศดีมากนักท่องเที่ยวเยอะสุดๆไปเลยครับ เจอแต่ชาวต่างประเทศชาวต่างชาติ ที่นี่นะคะพระพุทธรูปเยอะมากเลยเป็นร้อยร้อยองค์เลยแต่ไม่มีเสียงเลยค่ะทุกคน ตั้งนู้นได้ค่ะ เป็นดงเลยค่ะแต่ไม่มี เพื่อนๆคะตอนนี้เพ่ยว่านะเศียรพระต้องอยู่ตรงนั้นแน่เพราะว่าต้นโพต้นไทรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ เจอแล้วค่ะ เพื่อนๆคะเจอแล้วอย่าบอกอย่าบอกอีพึ่งนะ อยู่ที่อยู่ที่ต้นใหญ่ที่สุดจริงไหมคะ เพื่อนๆคะเศียรพระอยู่ในต้นโพค่ะ เพื่อนๆจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเศียรของพระพุทธรูปนะคะ ถึงไปอยู่ในรากต้นโพนะคะ อ่า มาเดี๋ยวเพื่อนอ่านให้ฟัง เศียรพระพุทธรูปหินทรายที่แตกหักจากองค์พระ แล้วถูกรากต้นโพขึ้นปกคลุม ลักษณะพระพักตร์ค่อนข้างแบนและกว้าง พระโขนง ใช่ไหมคะ พระโขนงและขอบพระเนตรป้ายเป็นแผ่นใหญ่ พระโอษฐ์กว้างเป็นแนวตรง ขอบพระโอษฐ์ยกเป็นสันขึ้นเล็กน้อย เป็นรูปแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนกลางกำหนดอายุได้ราว กลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เพื่อนๆครับเพื่อนๆขอแนะนำสถานที่นี้มากเลยนะคะ คือ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาเที่ยวที่วัดนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องไปกินกุ้งเผาก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็มีคนมาขายของสวยมากเลยนะคะ ค่อยๆเพิ่งซื้อเป็นปลาที่เขาพับไปนะคะ หลายสีเลย เพื่อนๆอย่าลืมมานะคะ บ๊ายบาย ค่อยๆมาเที่ยววัดพนัญเชิงนะคะ ไฮไลท์ของวันนี้ก็ ให้อาหารปลานะคะ แล้วค่อยๆซื้อแบบห้าสิบบาทนะคะ บางคนเขาเอามาเป็นสองร้อยบาทเลยใหญ่มาก อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะคะ แล้วก็จะไปให้อาหารปลาบนแพนะคะ บางครั้งนะคะ น้ำขึ้นนะ ปลาจะว่ายอยู่บนแพได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้น้ำมันลงเนาะ อ่ะไปเรามาให้อาหารปลากันเถอะ เพื่อนๆคะค่อยๆเห็นนะคะ ตัวใหญ่มากเท่าขาเพื่อนเลยอ่ะ อ่าอันนี้สามสีเลยนะ นะคะที่อยุธยานี่นะคะ สนุกมากเลยนะคะทริปนี้นะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยววัดนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าวัดน่าเบื่อนะคะ แต่ที่จริง สนุกมากเลยค่ะ บางวัดก็จะมีแบบ มีสัตว์ให้ด้วยนะ มีสัตว์นอกจากปลาแต่ส่วนใหญ่จะมีปลานะคะ สนุกมากเลย บางตัวก็ใหญ่เท่าเราด้วยนะ เห็นเห็นเท่าขาด้วย อ่าเจอกันนะคะคลิปหน้านะ บ๊ายบาย มีแค่นี้ค่ะ